สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ถึงอาจจะมาดึกกันนิดนึงนะจ๊ะ แต่ต้องบอกเลยว่าทุกคนจะต้องกรี๊ดกราดแน่นอน แต่จริงๆก็คิดว่าน่าจะมีคนเห็นกันไปบ้างแล้วนั่นเองนะจ๊ะ กับ สอง เรื่อง สองรส สองชาติในวันนี้อะเราไม่รอช้านะจ๊ะ เพราะมันดึกกันแล้ว เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยที่ตอนนี้เนี่ยน้องลิซ่าของเราเป็นกระแสฮอตภายในเวลาแค่หนึ่งวินาทีที่น้องเนี่ยปรากฏตัวใน Official Trailer ของ Hitmakers นะจ๊ะ ซึ่งก็เป็นซีรีส์วาไรตี้ที่นำนักแต่งเพลงเนี่ยมารวมตัวกัน แล้วก็มาทำการแต่งพงแต่งเพลงให้กับคนดังอะไรก็ว่าไป ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีน้องลิซ่าของเราอยู่ด้วยนะจ๊ะ โดยทางเราเนี่ยก็มีการออกมาบอกว่าเบื้องหลังเพลงฮิตทุกเพลง คือคนที่แต่งเพลงนั้นๆ ในซีรีส์สารคดีชุดใหม่ Hitmakers เราจะติดตามนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ระดับแนวหน้า สิบสอง คนของวงการ ขณะที่พวกเขาเนี่ยมารวมตัวกันในแคมป์การเขียนเพลงที่ท้าทายความสามารถเพื่อสร้างเพลงฮิตให้กับดาราดังในปัจจุบัน เช่น จอห์น เลเจนด์ ชาบูซี่ และลิซ่านั่นเองจ้า Oh my gosh น้องลิซ่าของเราเนี่ยจะมาปรากฏตัวในฐานะที่เป็นศิลปินหรือจะเป็นหนึ่งในนักแต่งเพลงด้วยเพราะน้องลิซ่าของเราก็แต่งเพลงได้นะจ๊ะ ก็ต้องมารอดูว่าจะควบ สอง ตำแหน่งในอันนี้เลยหรือเปล่า อันนี้ก็คือในซีรีส์ Variety Hitmakers ไหม อันนี้ทุกคน แต่ว่าที่น่าตกใจแล้วก็น่าประทับใจมากที่สุดคืออะไรรู้ปะใต้วิดีโอ Official Trailer ของ Netflix ตัวนี้เนี่ยมีแต่คนพูด พูดถึงน้องลิซ่าเยอะมาก คือแบบลิซ่า oh my god นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะ หลังจากที่ปล่อยตัวมาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น คอมเมนต์ถล่มทลายมากๆ เราเลื่อนลงไปเนี่ยก็ลิซ่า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 แบบคือเอาเอาง่ายๆ คือน้องลิซ่าเอามาแค่หนึ่ง week ยังสร้าง Impact ได้ขนาดนี้ มีแต่คนรอดู คือรอปักแบบตาแตกว่าในซีรีส์ตัวนี้เนี่ยจะได้เพลงใหม่ของน้องลิซ่าด้วยหรือเปล่า เพราะน้องก็มีแผนจะทำอัลบั้มที่ สอง เป็นแนว อี ดี เอ็ม นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ก็ต้องมานั่งรอดูกันด้วยในเรื่องนี้ อืมเห็นแล้วก็ตื่นเต้นไม่ไหวแก วาไรตงวาไรตี้จัดเออ คือน้องเคยว่างบ้างหรือเปล่า พอพอว่างปุ๊บก็คงจะแบบว่าไปเล่นซีรงซีรีส์ตอนไหนเราไม่รู้เรื่องกันเลยทุกคนมาอีกทีนึงอ้าวน้องปล่อยงานมาแล้วเนี่ยหลายทีเลยนะ น้องเป็นคนซุ่มทำงานนะจ๊ะ คือไม่เคยมีเวลาว่างที่แท้ทรูสำหรับน้อง น้องเป็นคนขยันขนาดไหน หายใจด้วยการทำงานนั่นเองทุกคน <laughs> เป็นคนที่ขยันมากจริงแก แล้วไม่หมดแค่นั้นอีกข่าวหนึ่งที่แอดเนี่ยไม่ได้มาพูดถึงในข่าวในคลิปที่แล้วด้วยนะจ๊ะ ก็ขอโอกาสเนี่ยมาพูดในคลิปนี้ไปเลยก็แล้วกันนะก็คืองานเปิดตู้เสื้อผ้าของโนริซ่าของเราในวัน ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ที่จะเกิดขึ้นในประเทศเกาหลีนะจ๊ะ ซึ่งลิลลี่โฮมส์เขาก็มาบอกว่าใครอยู่เกาหลีหรือตัวอยู่ไทยใจจะบินก็กดตั๋วกันด่วนแล้วเตรียมถุงผ้าของตัวเองไว้ให้พร้อมและวิ่งให้ทันเพราะลิซ่าจะโละเสื้อผ้าของตัวเองมาขายย้ำว่าเสื้อผ้าของลิซ่าเองจ้า ซึ่งมีวันเดียวเท่านั้นด้วยคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเปิดตลาดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะจ๊ะ สถานที่คือ Space Door ชั้น สอง เอฟ แล้วก็ ยี่สิบห้า ฮันนาอะไรนี่แหละเป็นภาษาเกาหลี ซึ่งแอดก็ไม่ได้แบบเอ่อไปทราบได้นะจ๊ะว่าที่ไหนนะทุกคน แต่ใครที่อยู่เกาหลีนะจ๊ะ เตรียมตัวด่วนๆ เพื่อจะไปนำเสื้อผ้าของลิซ่าเนี่ยมาใส่ให้ได้ดูกันนิดนึง มาอวดกันหน่อยว่า น้องมีอะไรบ้างที่เอามาขายในรอบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าน้องเปลี่ยนชุดเกือบตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะต้องเป็นคนที่เป็น fashionista ไปออกงานนั้นออกงานนี้ก็ต้องมีการทำเสื้อผ้าใหม่สม่ำเสมอมีโอ้โหเขาเรียกว่า custom ด้วยหรือเปล่า อันนี้แอดไม่ทราบได้ว่าน้องจะเอาตรงนั้นเนี่ยออกมา ขายด้วยไหมถ้าได้ขายนี่แบบโอ้โหโคตรพิเศษมีสลักลายชื่อน้องลิซ่าอยู่บนเสื้อด้วยนะแก เขาเรียกว่าเป็นคนหารายได้ตลอดไม่รู้ว่าจะเอารายได้รอบนี้ไปเป็นค่าอาหารแมวหรือเปล่าอันนี้แซวๆหยอกๆนะเออแต่ก็เป็นการที่ทำให้ได้แบบใกล้ชิดกับแฟนคลับมากยิ่งขึ้นเพราะเสื้อผ้า ผ่านการใส่ผ่านเนื้อหนังของน้องลิซ่ามาแล้วอะแกเข้าใจปะอ้าย <laughs> กรีดไม่ไหวแกเออเอาเป็นว่าเพื่อนๆหวีดกับสองข่าวอย่างนี้ไงกันบ้างนะจ๊ะก็มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันที่ใต้คลิปกันนิดนึงแอดอยากอ่านมากๆนะทุกคนนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะก็มาฝากกันไว้ประมาณนี้ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะสวัสดีจ้า